Slowly kisses passing by the river.
ด่า
ด่าฟักยูเชน่า
ไปดูเฉียหน้า
ด่าต่างประเทศเลย
เล่เล่มาลงคลิปถึงลิง คนจีนเนี่ยกดไอ้นู่น
เออไม่ นั่นนิวอัดอยู่ไหม
พวกอัดอยู่เลยแม่งปิด
ด่าเหนียวเลยวะ
โจรวะไหนเต้
ไปเลยไปเลย จูนก็ได้ไปจูน จูนเลย เดี๋ยวโมจีไหมวันนี้
My big dick fuck your ass, bro.
ไอ้กูไอ้จิกระไอ้จิกระไอ้จิกระจิกระ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
Yeah, fuck, fuck.
ฝาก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 
ลากมา ที่ไหน
你奶奶是我的鸡巴。
ยอมเลยถอย เล่มันกวนตีนเปิดเพลง
กระตัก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 
โอ้ยเต็มเลยเต็ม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 
是我的鸡巴吧。
เต็มเลย เต็มเลยนิวเอ้ย
ได้ตรงไหน
โอ้ย ต่างกันเลย สี่ห้าตัวเลย อยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นี่
ออกไปตายเฉยกู อ๋อนี่มันทดสอบอยู่เลยนี่วะ
มันทำตัวไปเลย
อ๋อ
牛逼不？ She your chicken.
ไปทางไหนพี่เวง
เดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
ไปทางไหนเรา
ทางนี้เลยไป เอาเชื่อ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  ระวังตำรวจ
มาเร็ว
ยังไง
เกตายแล้วเกตายแล้วมัน
ยิงก่อนค่อยตามที่
พี่เวงมันออกมาเลยอะ
เอามาแล้ว ไหน เดี๋ยวประตูนี้ออกมาจาก อยู่ข้างทางนี้ก็ได้ ทางนี้ไม่มีตัว นี่ดักยิงตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่
เดี๋ยวมันไปช่วยตัวประกันแม่งไปเลย อยู่ตามล้างนิ้วไปเลยนี่
โอ้ยโจรหัวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โจรเก็บไม่เลยอะเว้ย
ไอ้โมจีนแน่มั่ว ไอ้โมจีนบาร์เลยยิงหัวไม่เลย
จีนจอก
เออ
ออมฉีดประกันเลยเอง
เดี๋ยว
มันต้องเอามาตั้งนี่นี่นู่นเดี๋ยว
เดี๋ยวปีไปดักบันไดทางนี้กัน ไม่มีอะไรเลยนอกจากกลัวเธอจะชอบไหมนะ เอง
เอาปืนเลยดีว่า
เฮ้ยนิวมาแล้ว กลางๆเลยที่ประตู ที่เราไปกันตอนแรกเดี๋ยว ต้องตัวเลย
ไหนเปลี่ยนไม่ทางไหนอ่ะ
ที่พอเริ่มเกมถึงเราเหลียวขวาเดี๋ยวพี่ได้ไหมอ่ะ มันกำลังไปตัวนึง อยู่ในนั้นสองตัว มันดักอยู่เลย
ดักอยู่เลยเหรอ
อย่าเข้าไปนะ นี่ก็อีกตัวนึงนั้น มันกำลังไปทางอุโมงค์ อีกตัวนึง มันดักอยู่เพทั้งสามตัวเลย
โอ้ยดักหน้าประตูเลยเบอร์
มันไอตัวนั้นนิวยิงกับนิวอยู่ใช่ไหม
มัน
มันเล่งอยู่นิว เดี๋ยวเพิ่งเข้า มันเล่งอยู่เลย โอเคนิวเดินมาเลย
เดี๋ยว
มันหันลบมาแล้วมันเดินลบมาทางอื่นเลย
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
มันเปลี่ยนทาง นี่มัน เดี๋ยวนิวอยู่ไหนวะ มันอยู่ในห้องงานเลย เดินเข้ามาเลยมันอยู่ท่านหลังงานอยู่ อะไร อะไร ไว้อีกตัวหนึ่ง มันอยู่ทางบานจูนะ ทางนั้นเลย มันกำลังช่วยประกันนิวเดินมาเลยเดินออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย นั่นแหละพอนิวเลี้ยวขวามันช่วยดูประกันดิ
มันโหลเลยเออ
ไป
เดี๋ยวแม่ตึงสิ
ไป มันได้ยินเสียงมั้งนะวะ มันรู้แล้วมันต้องตาย
เบงมาติดตามเลยข้างล่าง
ตารางเหรอ
มัน
โอเค
โอ้ย
ทางนี้มาอะไรกัน เดี๋ยวท้องตัว ไม่มักจุดวะ
ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวอะ
มันไม่ช่วยเลยประกันแน่เลยแต่เดี๋ยว เฮ้ยมันยิงเผื่อเราตายมาเลยวะ
อืม
อยู่ไหนวะ
โอ้ย
ในห้องนี้ไหนเลยมันต้องดักไหนเลยพี่วะ อันไง
กองไหน
ฮะ
ตายเลยอ่ะ
มันผียิงเลยเดี๋ยวมันอยู่ห้องเนี้ยนี่ ไอห้องที่ช่วยตัวประกันนะ มันดักโม่โจรโม่ตำรวจนะมันเห็นว่าที่มันหน่อย
给我一把小狙行吗？
โอเค เฮ้ย มึงยิงไก่หรอก มันไปทางไหนวะ
อืมติดต้านเรา
อันเราเหรอ
ทางอุโมงค์กันทางขึ้นอุโมงค์กัน
เอาอ๋อโอเคโอเคโอเค
ยิงแป๊กตายเลยผมเบอร์ยิงเงี้ย มันแอบอยู่ ตีต้านมันตัวนึงกันใน อีก
ทำไม
ถึงอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านชั้นสองกันตีตีปุ้มขึ้นไปอีกเดียวกัน
ชั้นสองเหรอ
ชั้นสองตีบ้านนั้นมาอะไรเพื่อนยิงกัน เป็นตรงนี้วะ
บ้านนี้ไหม
เดี๋ยวผมเลยเอง มันทางอะไร
前面那屋子里边有人。
เองทางอะไร
อ่ะทางนี้ไหมมันดักเหรอ
เข้าเข้าเลย เข้าไปเลย ไปไปไปจุดจอดจอด
มันตายไหมวะ
ตายเลย
Do you mean?
อีกตัวนึงติฐานติฐานติฐานไปเลย
เดี๋ยวยิงแล้ว เดี๋ยวอยู่ท้านเลยยังไง
啊，sorry bro，
ติฐาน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 
Going
มันนั่งอยู่ใน
蛋蛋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 
ตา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 
อยู่ที่ฐานมัน
嘛
ตาตาตา
ด้านในนู้นเลยเหรอ
มันหนังเอฟอยู่ ชิกกะปุ้ย
？Little 迪克。
ถ้าเหลืองเสียปืนลากูเดินมาทางนี้ ถ้าโดดไปตรงนี้ถึงไหมวะ
ตรงนี้ ไม่ดึงไม่ดึงไป
อ๋อไม่ถึงว่ะ โดดไปอยู่ในวันนี้ ทางอุโมงค์หน้ามากกันนะพี่วะนะ
ทางอุโมงค์เลยพุ่มตู้เลยทางอุโมงค์คือนะตายกับแป๊ก มัน
นี่พี่กันทางนี้เดี๋ยวพี่กันทางสะพานนี้เลย
ได้ละ
他妈干个屌啊！我操你大爷的！
อ๋อโซดาจึงก็ได้ก็จะได้อ๋อ
เฮ้ยมาแล้วทางข้างนี้
มันทางอุโมงค์
ไอ้เพื่อนนู้นตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยสไนทางนี้สไน
ทางไหนทางไหน
ทางขวามือนี่ เนี่ยมันมาทางนั้นอีก ด้านหลังก็มา นิวยกก่อน จะจบกันแล้ว มันหนังแอบอยู่ในบ้านเลย
บ้านฟังไหน
บ้านนี่ เดี๋ยว มันอยู่ในบ้านเฉยๆแต่ประกันนั้นนิว
เอาอย่า
มันกำลังเดินผ่านตัวประกันไปท้านเลย
ตายอ่ะ
เพื่อนเราดักอยู่ที่ฐานคนนึงข้างใน
ตัวนี้แมนตัวไหน
โพลิสโกโฮม
ปังตาย เห็นไหมแมนนัดนี่
โอ้โห
แมนตัวนี้แมน
แมนวะ มีแมนสไลด์จริง ทางนี้เพื่อน โอ้ยวืดมึงวืด
เออ
ยิงไปลองเล็งเลย
บาย
Very good very good
ไอ้เพื่อนนู่นยิงเลยครับ
เอาจริงอะ
มัน หัวหมอ
วับวับ
โอ้มาเลยมาเลยมาเลย
มาทางไหนวะ ทางอุโมงค์เหรอนิว
มัน มาทางหมู่มีเว้ง
ปีกำลังเฮ้ยมันมาแล้วตัวนึง มันโดดอยู่เลยเดี๋ยว ไปเพื่อนนู้ยิงได้แล้ว เหลือสองตัว มันมีที่ซุ่มกันทางอุโมงค์นะเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยว มีที่แอบยิงกัน ทางท่านโจรนะ
เนี่ยผมแอบติดตามตำรวจเลย ผมตามตำรวจอยู่
เฮ้ยมันยิงเพื่อนเราไม่เลยเหรอ
อยู่ตรงนี้พี่เว้ง อีกตัวนึง
ไม่พี่ไม่ตายที่
เอาแต่ที่เหรอ แต่มี
พี่ไม่ตายแล้ว นี่ถ้านิวมีสไนด์ นี่นิวตามพี่มาทางนี้
我掏死了一个。
ไหนทางไหน
ทางนี้อะไรนี่
อ๋อเครื่องบนนี่ใช่ไหม
มัน
อ๋อผมกินเลยอีกอะ
ถึงมันจะยบซึ่งขังก่อนนั้นพี่เคยเป็นตำรวจนะถึงทุกโจรยิงจากตรงเนี้ยแน่เราเลยไม่ยินเลยว่ามันนั่งอยู่
อ่า
อ้าวบังกูเม็ดไอ้ตัวนี้ ใครว่าภาษาจีน
มาเลยไม่อยู่ไม่มาที่ทางนี้ มาเลยมาเลยได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงได้ยินเสียงอะ
นิวอยู่ไหน
อยู่อุโมงค์เอง
อ๋อ ผียิง cover ไงตรงนี้ แต่มันกวนตีน พาร์ทเมนต์เหรอ ว่ามันเจอตัวประกันต้รงนั้นแน่เลย
โอ
มันอยู่ไหน อยู่ตายเหรอ
มัน
ตายนึง
มันอยู่ตี ตีตะ มันอยู่ระหว่างอุโมงค์มันกำลังขึ้นไปทางอุโมงค์เลยอะ
มันเดินลบมาไหม
ขึ้นมาแล้วอุโมงค์
ไว้ตาย ท้องแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันอยู่อุโมงค์อยู่ไหม
มัน
ตัวนึง
มันกำลัง อะไรตายแล้วเหมือนยิงเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ในบ้านชั้นสอง
หนักดีเว้ย
别啊，没事情做，杀这么快。
เป็นโจรที่ได้เปรียบนั่นนะ
มัน
我差点电死。
แต่โมนี่เวลามันด่ามันก็มีมารยาทแบบเวลาเล่นอยู่มันจะไม่แรงเนาะมันจะไม่ด่ากันเนาะ
ใช่ มัน
ด่าหลบคนคนอื่นเลยแบบนั้นนะ หมดทุกแบนกันนะวะ อุ้ยตอนในอุโมงค์ยิงหัวผีเลย
อะไร มัน อยู่ตรงนี้เลยพี่ไหม
อุโมงค์
เต็มเลยอุโมงค์
อุโมงค์ อุโมงค์ตัวนึง เดี๋ยวนะ ถึง มันยบอยู่ ทางตำรวจเวลาเราเดินไปทางสายมือ
อืม
มาสามตัวสี่ตัวเลย
ไม่แคร์เลยเกมนี้
นิวอยู่ทางไหน
ผมอยู่เนี่ยข้างหลังนี่
มันกำลังเดินขึ้นไปบุกนะ มันเดินไปเลย มันกำลังเดินไปที่ท่านเราเลย ท่านโจรท่านโจร
โอ้ไม่ตายไม่ตายเนาะ
对，这个逼是个透视，
我遇到过，我遇到过，我遇到过。
这个逼是个透，
ไม่ตายเลย
เดี๋ยว
这个逼是个透。
这个逼我今天遇到过，他是挂了的。
เดี๋ยวพี่ ต้องกดแล่ดีตัวนิวเลยที่ก็หันซ้ายหันขวา
然后感觉对面没问题。
เวลาไอ้นั่นเอาวะ
不是有问题，是
ตัดสินตัดสินเนี่ยเอาลูก
简直就是挖洞。
เอาลูกซองวะ
今天我
บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้วเรานี่
就已经遇到过一次了，
บุกแล้ว
没想到这盘还遇到。
神仙鱼。
我操！我跟他
เฮ้ยสไนเรา
这么有缘的吗？连续两局了。
ไอ้ตัวนั้น
อ๋อเสียตัวประกันเลยเหรอ
เฮ้ยมันขึ้นมาบนนี้
เอ้า
对面不踢，对面不踢。
ไหนเนี่ย
这你妈我出香了呀！我操，出香了，铁子，
ตาย แม่นี่ไม้เลย
ไหนวะ
这个逼！
你们过去把他给踢了。
ไหนวะ
来吧，看谁的怪比较牛逼，
你挂你妈逼吧！操你妈
我就干你！
อ่ะโมนี่เล่นเสร็จหลังกันแต่ว่า
的傻逼！你他妈挂你妈逼里边去吧！
เออดังมาถึงหูฟังพีเลย
回你妈逼里边开挂吧！直接长大把你妈肚子给撑破！
行行行了行了，别骂了别骂了，消停会儿，我受不了了。
操你妈的！
นี่ใส่ของปี
开挂把你妈逼肚子给撑破！
ไอ้เพื่อนนู้อยู่ไหนวะไอ้เพื่อนนี่ดักอยู่ตรงนี้ มันอยู่ไหนเนี่ย
มัน
这两兄弟在房子里干嘛呢？
人开的是人的本事，别骂了啊，别骂了，
อยู่ที่ต่างต้านมันตัวหนึ่ง
人有钱，你管人家呢？
แล้วก็อยู่ต่างขึ้นไปต่างเล่าตัวหนึ่ง
อ่า
อ๋อมันอยู่ไปต่างกันเนาะ
ทางเรา
ต่างตามมันเลยอะตามมันต้องตัว มันอยู่ตัวประกันไปที่ ประตูหน้าต้านเราเลยอะ
开挂，什么他有钱？
เหลือเรื่องหน่อยพี่นี่ 12 9
我有你妈钱啊，有钱！
เนาะ
你管鸡巴他呢？
มัน มันกำลังไปเลยพี่ไปที่ต้าน
他开挂开挂，你开呗。
มันเลยอะ
说那么多废话干鸡毛？
จริงเหรอ
อีกตั้งหนึ่งมันไปอีกตั้งหนึ่ง
我为什么要开？
你赶紧闭嘴吧啊！
สวย
逼样子他妈一直在这骂，没
เพื่อนนู้ยิงไว้แล้วเหรอ
มัน
完了，操！
เหลือหน่อยนี่
叫你妈的！你他妈玩那么菜，操
อีกตัวนึงเลย
给你妈
ตัว
你妈的
叫了，操
อยู่ไหนเนี่ย
傻逼！
你妈了！
你来呀！我给你发位置，
还你妈逼！
มันยิงผีมันกลัวผีไม่ชิงไงเนี่ย
你来呀！操你妈的傻逼！
ชิงปิดเกมอ่ะ
你他妈跟个
跟你妈说了，
มันไป
狗一样一直在
操你妈！
ตัว
叫，
ออมตั้ง
อยู่ไหน
操
你玩的跟个狗一样，玩的还没个狗好嘞！你他妈
อุโมงค์อุโมงค์
มาทางอุโมงค์เหรอ
多菜呀你！
มัน
我操！
มันออกมาเลยอะเจอเลยข้างหน้าตัวเดียว มันไปตามมาเลยอะปังตาย
这傻逼，这傻逼的绕后服了。
<laughs>
我们等一下把那个大明给踢了，行吗？
เจ็บ ยอมเอาตัวรอด